สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดจุดสามห้า จุด ลดลงไป แปดจุดห้าเก้า จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับลดลงเนี่ยทั้งวันเลยนะครับ ก็ในตอนช่วงเช้าเนี่ยดัชนีมีการปรับบวกขึ้นไปได้เพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไหลลงนะครับ แล้วก็ติดลบมาตลอดทั้งวันเลย ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ เพราะว่าทางด้านของตลาดหุ้นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ไต้หวันวันนี้ปิดทำการไปนั่นเอง ถึงแม้ว่าทางด้านของเมื่อวานนี้นะครับ ทางด้านประธานเฟดเองนั้นจะมีการระบุว่าจะยังคงใช้มาตรการดอกเบี้ยต่ำต่อไปนะฮะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เกื้อหนุนทางด้านของตลาดหุ้นในเอเชียนะครับ ในวันนี้เนี่ยให้ปรับเพิ่มขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นั่นเอง ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยหนึ่ง รายด้วยกัน ก็เป็นการระบาดในประเทศ เก้าสิบหก ราย แล้วก็มาจากการตรวจเชิงรุก แปดสิบเก้า ราย แล้วก็มาจากต่างประเทศ สิบหก รายด้วยกัน โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือทางด้านของกลุ่มเกษตร ท่องเที่ยวโรงแรม ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ ปิโตรเคมี การแพทย์ ขนส่ง และก็ค้าปลีกนั่นเอง โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ก็มีทางด้านของหุ้น โอ อาร์ นะครับ วันนี้ก็เข้าซื้อขายในตลาดหุ้นเป็นวันแรกปรับขึ้นไปถึง หกสิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็มูลค่าซื้อขายหนาแน่นถึงกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของบ้านปูวันนี้ก็ราคาหุ้นขึ้นมา สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็น่าจะยังเป็นเรื่องของราคาถ่านหินโลกที่ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ฟื้นตัวปรับกันขึ้นมาได้นั่นเอง ส่วนทางด้านของ เค ซี อี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากที่ราคานั้นก็ปรับลงมาอย่างต่อเนื่องกว่า หนึ่ง สัปดาห์ ส่วนทางด้านของ พี ที จี วันนี้ราคาหุ้นบวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ช่วงก่อนหน้านี้ทางด้านของ พี ที จี เองก็มีการเจรจากับ พันธมิตรที่มีการขอยื่นใบอนุญาตทำธุรกิจผลิตภัณฑ์จากกัญชง แล้วก็จะมีการนำไปวางจำหน่ายในร้านค้าของ พี ที จี ซึ่งก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ ก็ตรงนี้เองเนี่ยก็ยังน่าจะเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ราคาหุ้น พี ที จี เนี่ยก็วันนี้มีการปรับขึ้นมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็สวนทางกับตลาด ทางด้านของ อาร์ บี เอฟ วันนี้ก็ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็กลับมา ฟื้นตัวกันได้ดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ช่วง สองสาม วันนี้ก็ย่อตัวกันลงไป โดยยังมีแรงหนุนจากเป็น จากเป็นเรื่องของการปลดล็อกกัญชงอยู่ ส่วนทางด้านของไทยคมวันนี้ราคาหุ้น บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ก่อนหน้านี้ มีการรายงานงบไตรมาสสี่ปีหกสามก็พลิกขาดทุน Q on Q แต่ว่าก็ดีขึ้น Year on Year ขณะที่ทางด้านของปีหกสามที่ผ่านมานี้กำไรสุทธินั้น ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ แล้วก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลเนี่ยยี่สิบสตางค์ต่อหุ้นแล้วก็จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เนี่ยวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ ส่วนทางด้านของหุ้นเดินเรือก็คือ พี เอส แอล บวกขึ้นมา ห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ที เอ บวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความคาดหวังที่ว่า ธุรกิจเดินเรือในปีนี้จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นนั่นเอง ทางด้านของ บี จี ซี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็มีการคาดการณ์กันว่างบไตรมาสสี่ปีหกสามนั้นจะโตได้ดีทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q ซึ่งก็ มีการฟื้นตัวจากทางด้านของตัวยอดขาย ขวดแก้วที่ มีการปรับฟื้นตัวกันได้ดีขึ้น ส่วนทางด้านของหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็มีทางด้านของ Delta วันนี้ราคาหุ้นลงไป สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กลับพลิกกลับมาติดลบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็ บวกปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้ ส่วนทางด้านของ ดี แท็ก วันนี้ราคาหุ้นลงไป ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้เนี่ยขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่ สองบาทสิบสองสตางค์ต่อหุ้น แต่ว่าวันนี้ราคาหุ้นลงไปสองบาทก็ถือว่าลงไปใกล้เคียงกับทางด้านของปันผลที่ ได้รับนั่นเอง ส่วนทางด้านของ พี ที แอล วันนี้ก็ราคาหุ้นติดลบไป สามจุด เจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ Sell on Fact กันนะครับ เพราะว่า พี ที แอล เองก็รายงานงบ ไตรมาสสามนะครับของงวดบัญชี หกสามทับหกสี่ เนี่ยก็คือโตได้ทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะครับ ก็มาจาก ยอดขายที่มีการ ปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้ ค่อนข้างดีนั่นเอง ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับในวันนี้ก็ค่อนข้างจะกระจายตัวติดลบกันไปนะครับใน บางหุ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นหุ้นที่วันก่อนหน้ามีการ ปรับขึ้นมาได้ ค่อนข้างดีนะครับ อย่างเช่นทางด้านของตัว ไอ วี แอล นะครับวันนี้ก็ราคาราคาหุ้นลงไป สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับที่มีนัยสำคัญก็น่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมานะครับ แล้วก็มีอย่างทางด้านของหุ้น บี เจ ซี นะครับวันนี้ก็ลงไป สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีทางด้านของ หุ้นอื่นๆนะครับ อย่างทางด้านของ ตัว วี จี ไอ นะวันนี้ก็ติดลบไป หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการติดลบกันกระจายตัวนะฮะยังไม่ได้มีตัวไหนที่ ลงมาแรงๆนะนั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ